กำลังปิ้งจามเอ็นเด้อจ้าพี่น้องตอนนี้บ่าย 1บ่าย 2แล้ว ปิ้งจามเอ็นฮ้อนๆเด้อ ใส่ลงไปอาหารทะเลครับมื้อนี้ หอยแครงกุ้ง ปลาหมึกแต่ว่าสิบ่มีปูม้าเด้อจ้าพี่น้องช่วงนี้บ่มี ขาดตลาด สุดท้ายหอมเปย์จ้าพี่น้องแล้วแล้วตำรวมเฮามื้อนี้ ป้ามันก็แซ่บเลยนะ
เอาพ่อจ้ากัน
สบายดีสวัสดีจ้าพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่ติดตามและรับชมกำลังปิ้งจามเอ็นเด้อจ้าพี่น้องตอนนี้บ่าย 1บ่าย 2แล้ว ปิ้งจามเอ็นฮ้อนๆเด้อ แวะมาอุดหนุนแหน่เด้อจ้าพี่น้องอุดหนุน น้องคอนเพิ่นน่ะเด้อปิ้งจามเอ็นขาย <laughs> สบายดีแม่
สบายดีพี่น้องสบายดี ตามเอ็นคือเก่าพี่น้อง
จามเอ็นเด้อจ้า
ไม่ละ2,000
ไม่ 2,000 2,000
ยัง2,000คือเก่าไม่ยังมายังก็ขึ้นเบิด
แต่แซ่บอะไรพี่น้อง
อันนี้แทนน้องอนนท์เนาะตัวนี้ <laughs> จามเอาเทอละ20ไม้เหมือนกันจามไม้
แม่นเฮาจามเวลายันบ่มืดเฮ็ดหยังล่ะ
สบายดีจ้าพี่น้อง เห็ดข้าวต้ม ต้มตัก
เฮ็ดข้าวต้มตัดเด้อจ้าพี่น้องนี่
เออ ข้าวต้มเฮ็ดข้าวต้มตัด
ต้มตัด ข้าวต้มตัด
แล้วก็ใส่เป็นเอิ้นว่าข้าวต้มตัดแซ่บเด้อพี่น้อง กับข้าวก็ขูดเอง
<laughs> สบายดีสวัสดีเด้อจ้าพี่น้องเบิดสุขุทุกคน อาน้องมันเอ๊ะมาลงมาอาน้องเด้เอา สบายดีลูกป้า เอาสองมือดิลูกสองมือสองมือ สบายดีเด้อจ้า <laughs> สบายดีเด้อจ้า สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยบ่มีญาติเดี๋ยวนี้ แถมยังขี้ดื้ออ้าวอ้าวอ้าวหากระตื่นแต่นอน แม่เพิ่นกำลังกัน สิแพ็คขนม เอ้ยข้าวต้มตัดพี่น้อง แพ็คข้าวต้มตัด
เดี๋ยวเอาตอนตัดใน
ใส่โฟมมื้อนี้ปกติเราสิใส่ถุงโลแต่มื้อนี้เราสิใส่แบบนี้เอา โฟม สองอันละมาตัด ตัดให้ได้ คนละอันละสิเอาอันนี้บ่ล่ะ เอาแพ็คอันแพ็คอาหารมาห่อพี่น้อง มันจังได้งามๆ
ตักหลาย
จับ
กะสิเฮ็ดราคา คือเก่าพี่น้อง อันละ5,000
เออแล้วแม่น้องกินจามเด้อว่าสิ ซื้อจามเด้อ ไปดื่มอีกก่อนเด้อหน่อยหนึ่ง
เหมือนกัน
เออเนาะ
เอามาเห็นนะ
นี่
โอ้ยงามเลยล่ะเอ้ย
หอมดิ นี่พี่น้อง มาบักหลายๆหนึ่งได้เนี่ย อันละ5,000มอบให้น้องสาวเป็นคนห่อได้ป่ะนี่
จามเอ็นก็หอม หอมกุ้มกุ้ม นนเอ้ยโฆษณาแล้วไหมลูก ซื้อจามเอ็นเด้อว่าสิ
จำเอ็น
งามอะไร
นี่แล้ว
งามเลยพี่น้อง ทั้งงามทั้งแซ่บทั้งหวานโอ้ย กลัวแล้วกลัวแล้ว กลัวหมดเนาะ
ได้จักอันแล้วล่ะห่อ
สองอันเหรอ นี่เป็นหกอัน
ก็ได้หกอัน
อ่าน
หาก็ได้30,000
บ่ได้เฮ็ดเบิดเด้ บ่ได้เฮ็ดเอาไปหมด
ปิ้งแล้วแล้วพี่น้อง ส่วนข้าวต้มก็แม่นแล้วแหละ <laughs> แม่ปะไว้ในห่านก่อนบ่
อันนี้แหละรถมาแล้วมันก็จะซื้อรถทัวร์
แม่นอยากตำบ่ล่ะ
กินข้าวต้มด้วยกัน
นาง แม่กินตำบ่กินตำเนาะ
เอาบ่ตำ
<laughs>
ตำหยัง
มื้อนี้ว่าสิตำ ตำทะเลรวม สู่อีแม่กับน้องสาวกินพี่น้องนำเด้อจ้าพี่น้อง
ทะเลรวม
ตอนนี้เอื้อยหมิงก็กำลังตำรวมทะเลให้ น้องคอนกับอีแม่กินพี่น้อง โดนแล้วบ่ได้กิน <laughs> มื้อนี้เอื้อยหมิงเพิ่นเลยสิตำให้กิน
โซซีมือพี่น้อง สิลวกอันนี้ก่อน ເຮົາກໍລວກປາໝຶກກ່ອນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າສາວມິງຊິບໍ່ໄດ້ລວກຈົນສຸກໂພດເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ສຸກໂພດກໍບໍ່ແຊບ. ຫອຍແຄງ ໜ້ອຍໜຶ່ງພໍແລ້ວ ຫອຍແຄງ ສຸກຫຼາຍບໍ່ແຊບ. ຄັນບໍ່ລວກເລີຍກະຢ້ານພະຍາດພີ່ນ້ອງ <laughs> ລວກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເຮົາກະແມ່ນລວກສຸກແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອງເຮົາຊິມາຕຳໄດ້ບັດນີ້. ເອົາເຜັດບໍ່ລະ?
ບໍ່ເຜັດປານໃດ.
ບໍ່ເຜັດປານໃດວະ. ຕຽມ ນ້ຳຕານ.
39 ຫັ້ນ 3000 79 ຫັ້ນ 5000 8392
ແຄຣອດ ໝາກຖົ່ວ ໝາກຫຸ່ງກະໃສ່ຢ່າງລະໜ້ອຍເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າໃສ່ຫຼາຍມັນຊິບໍ່ແຊບ <laughs> ໃສ່ຢ່າງລະໜ້ອຍ. ໃສ່ລົງໄປ ອາຫານທະເລເຮົາມື້ນີ້ ຫອຍແຄງ ກຸ້ງ ປາໝຶກ ແຕ່ວ່າຊິບໍ່ມີປູມ້າເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງນີ້ບໍ່ມີ ຂາດຕະຫຼາດ. ສາລີ ເຂົ້າໂພດ ໃສ່ລົງໄປເລີຍ. ສຸດທ້າຍຫອມເປຈ້າພີ່ນ້ອງ ແລ້ວແລ້ວ ຕຳລວມເຮົາມື້ນີ້ ປ້າ ກະແຊບຢູ່ເລີຍ.
ແຊບເລີຍ.
ເຕັມຖາດເລີຍມື້ນີ້ ມາເດີ ມາເດີ ກິນຕຳລວມທະເລເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແລ້ວແລ້ວເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ตำทะเลรวม ປາ ຈານບັກໃຫຍ່ມື້ນີ້. ມາເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳສາວໝິງ ນ້ອງຄອນ ອີ່ແມ່ເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ແຊບໆນຳກັນເດີມື້ນີ້ເດີ.
มาเด้อจ้าพี่น้อง แล้วแล้วมันมา
กินตำ ตำทะเลรวม มา นนท์จะมากินบ่ลูก เออ
ไปลูก
เออ เอา มีผลไม้ จามกินกับตำนี่แซ่บนะ
แต่แกงเห็ด เห็ด เห็ด
นั่นเอาบ่ลูก เอาบ่
จามบ่ลูก
มื้อนี้รถทัวร์มาพร้อมกันสองคันเลยจ้าพี่น้อง มาสองคัน วานนี้หั่น วานนี้มาคันเดียว โอ้ เขาบ่ได้ลงบ่ มาส่งคน <laughs> แม่ว่าดีใจ โอ้ย สิหมดละจามเฮาวันนี้เนาะ
ໄປມານະ ອີນາຍຫ້າບໍ່?
ເອີ
ແລ້ວມາແຕ່ໃສນະ?
ແລ້ວເຂົາໄປວຽກ.
ເອີ ຈະໂຕຖືກຄູ່ມື້ດິ ມັນຕ້ອງໄປເຮັດວ່າໄດ້ຍັງຖືກຄູ່ມື້ບໍ່?
ຮະ?
ເຮັດວ່າໄດ້ຍັງຖືກ.
ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາແວ່ແປັບດຽວເອງ ກໍໜ້າຊິກັບເລີຍ.
ເມື່ອເລີຍ ເຮົາຈະມາຈອດເອົາທີ່ເລີຍ ເອົາໄມ້ ເອົາທີ່ພັນ.
ເດ້ ເຂົາກໍຊື້ຊອຍ
ເອົາຮອດຍາກັນ.
ເອີ ໄດ້ລະ
ໄປຊອຍ ເກັບມາແລ້ວ ເກັບມາ ດຽວຊອຍກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ນີ້ໆ ເມົາ
ໄປ
ບັນຍາກາດຢູ່ຮ້ານເຮົາຕອນແລງໆ ພີ່ນ້ອງ <laughs> ງຽບສະຫງົບມື້ນີ້. ລົດທົວມາສອງຄັນກະເພິ່ນກະລົງມາບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິໄປແຕ່ຮ້ານຫວຽດຝັ່ງນັ້ນຫັ້ນລະເນາະ. ເພິ່ນມີຮ້ານກັບເຂົ້າທາງຂ້າງຮ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງ. ກະ 2 ວັນເຕັມໆ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຫັນບ່າວກຸ້ງເພິ່ນຫັ້ນໄປໄຖນາໃຫ້ອັນພໍ່ແມ່ສາວມິງ 2 ວັນ 3 ວັນແລ້ວເພິ່ນໄປໄຖ. ບໍ່ເຫັນໜ້າເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢ້ານພີ່ນ້ອງຄິດຮອດ. <laughs> <laughs> เพิ่นมาก็มาค่ำๆไปแหละ 6-7 โมงมาแต่ละมื้ออะ ทางมันก็ยากแน่พี่น้อง เอ้าคลิปนี้ก็สามิงขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องก็ต้องขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่สนับสนุนบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องก็ลากันไปขอฝากช่องน้องสาวแหน่เด้อพี่น้อง
ขอฝากช่องน้องคอนสวรรค์ด้วยเด้อจ้าพี่น้อง
ช่องน้องคอนสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อฝากแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อลากันไปก่อนสบายดีจ้า